สงครามนะครับจากเบนซ์ทองหล่อนะครับเดี๋ยวงงว่าทำไมเบนซ์ทองหล่อมาทำรถบ้านนะครับเป็นบริษัทในเครือนะครับทำรถบ้านเป็นรถบ้านฟอร์ดนะครับฟอร์ดตัวนี้เขาเรียกว่าฟอร์ดเบต้า มาจากรถ short wheelbase เป็นฟอร์ดช่วงสั้นนะครับช่วงล่างเดียวกับเอเวอเรสต์นะครับเป็น coil spring โรงงานนะครับอันนี้ก็จะทำเป็นสำหรับ3ที่นั่ง3ที่นอนนะครับเดี๋ยวพาชมด้านในดีกว่าครับ เชิญครับ ตรงนี้ก็สามารถดึงออกมานะ ทำเป็นที่นอนได้นะครับที่นอนจะเป็นที่นอนไซส์6ฟุต นะครับ กว้าง1.80 เมตรลึก2 เมตร นะครับดึงเบาะมาต่อได้ นะครับ ก็ดันเก็บได้ เจาะทะลุ รวมกับห้องโดยสารคนขับได้เลยครับตรงนี้ก็ ต่อทำที่นอนได้อีก3 ฟุตครึ่ง นะครับ อันนี้ก็จะเป็นพวก ซิงค์ล้างจาน นะครับ มีตู้เย็นมีไมโครเวฟห้องน้ำนะครับ อันนี้ห้องน้ำ
ชมห้องน้ำหน่อยครับ
เชิญครับ ห้องน้ำก็อาบน้ำได้นะครับขับถ่ายได้มีถังน้ำดี60 ลิตรถังน้ำเสีย60 ลิตร นะครับสิ่งปฏิกูลเป็นลักษณะพลาสติกเดินดึงออกไปทิ้งได้นะครับ ในตัวช่วงสั้นเองมันจะมี2โมเดลนะครับประตูเปิด ขึ้นจากด้านท้ายและขึ้นจากด้านข้างมี2แบบ ครับภายในก็จะลักษณะคล้ายๆกัน นะครับ ส่วนอีกตัวหนึ่งนี่เป็นตัว Stormtrak นะครับเป็น4ประตู ขับ4 4 wheel เหมือนกันนะครับแล้วก็เป็นเกียร์ออโต้ นะครับ เชิญชมครับ ครับเบาะตรงนี้ก็จะเปลี่ยนนะครับเป็นเบาะแยกแล้วนะครับปกติ Stormtrak มันจะเป็นเบาะยาว3ที่นั่งนะครับแล้วก็จัด เป็นการเปลี่ยนเบาะให้ใหม่เพื่อสะดวกในการปีนไปด้านหลังนะครับตรงนี้ก็เป็นการเจาะทะลุโปร่งโล่ง นะครับ ให้มันคนขับกับคนนั่งรู้สึกเป็นส่วนเดียวกันครับ อันนี้เป็นอีกโมเดลหนึ่งนะครับเป็นเราเรียกว่าคาทอสนะครับก็ทำใน Ford Stormtrak 4 ประตูขับเคลื่อน4ล้อนะครับเดี๋ยวเชิญด้านในเลยครับ อันนี้ก็จะเป็นรูปแบบอีกรูปแบบหนึ่งนะครับตรงนี้ก็ลักษณะเดียวกันเป็นที่นอน6ฟุตเหมือนกันนะครับ ใช่ก็เป็นที่นอนใช่แล้วก็ถ้าถอดไปก็สมมติกำลังขับอยู่ก็เปิดเพื่อให้มันเป็นส่วนเดียวกันได้นะครับตรงนี้โต๊ะตัวเองก็สามารถปรับลงทำเป็นที่นอนได้อีกที่หนึ่ง
เข้าล็อกเลย อันนี้คือแอร์ใช่ไหม
แอร์ใช่ครับ
อ๋อ
ทีวีอยู่ด้านนี้ไมโครเวฟตู้เย็นคล้ายๆกัน ครับแต่ก็ดีอย่างพอเป็นเบาะแยกอย่างนี้ปุ๊บเนี่ย
อันนี้มีดูหนังฟังเพลง
ได้ใช้ ซิมอินเทอร์เน็ต
ครับ
ครับ ถ้าเป็นมีเด็กเล็กใช้คาร์ซีทก็เสียบกระเบาะตัวนี้ได้เลย
ครับผม
ครับ
นี่คือ
ที่วางแก้วธรรมดา
ที่วางแก้วนะ
ใช่ครับ
โอมาเชล มีตู้เย็นแล้วก็นี่เตา
ใช่ครับเป็น Dometic
ไมโครเวฟ
ไมโครเวฟใช่ครับ
ครับแล้วก็นี่ห้องน้ำ
ห้องน้ำใช่ครับ
ครับ
แบตก็เป็นลิเธียม ใช้ไฟ220ได้แล้วก็เป็นลิเธียมได้นะครับ
ครับ ราคาตัวนู้นกับตัวนี้ราคาต่างกันยังไง
ตัวนั้นจะเป็น2.8 ล้านครับตัว Ford Beta เป็นช่วงสั้นนั้น2.8 ล้านถ้าเป็น Stormtrak ตัวนี้จะเป็น3.2 ล้าน นะครับแต่ถ้ามันมีตัวใหม่มาที่เป็นเครื่อง V6 อันนั้นก็จะเพิ่มอีก 200,000 เป็น3.4 ล้าน ครับก็เป็น choice ให้ลูกค้าเลือกได้ครับ ถ้าเป็นเพจ Facebook นะครับก็ search ทองหล่อคาร์เซลโดยวสันต์เบนซ์ทองหล่อครับ แล้วก็ถ้าจะติดต่อก็ เป็นเบอร์มือถือนะครับ 0894499400 นะครับผมสงครามนะครับ